สวัสดีค่ะ จากช่องจิรัชยาโครเชต์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนนะคะมาถักเป็นลายองุ่นค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ สำหรับคนถักจะใช้ไหมเส้นเบอร์ 20 เป็นไหม Summer Soft เบอร์ 20 นะคะ ใครสนใจก็สามารถ สั่งถักได้นะคะ แล้วก็ ลายพวงองุ่นนี้นะคะ ถ้าใช้ดีก็ขอให้เป็นไหมที่เส้นใหญ่หน่อยอย่างเช่นเบอร์ 20 หรือ 20 อ้วนประมาณนี้นะคะ หรือใครจะใช้แบบ ถ้าใครใช้เส้น 16 ก็ 2 เส้นควบก็น่าจะโอเคนะคะ ถ้าใครที่ใช้ไหมเส้นเล็กลงไปหน่อยก็อย่างเช่นเบอร์ 18 ตรงนี้ปกติของคนถัก จะ 4 รอบเนาะ ใครที่ใช้ เส้นเล็กก็ลองดูสัก5 รอบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนวิธีถักเนาะ ก็ถ้าเส้นใหญ่ก็จะดีค่ะ เพราะว่าจะได้เป็นลูกองุ่นสวยแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีไหมเบอร์ 20 เนาะ แล้วก็เข็มคนถักจะใช้ขนาด 1.6 มม.นะคะ ที่จริงมันก็สามารถได้ ทั้ง 1.6 1.75 1.8 ก็แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็จะมี กรรไกร แล้วก็มีตัวคั่นลายนะคะ ตัว marker ค่ะ ก็ หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดไซส์เดี๋ยวคนถักจะ แปะรายละเอียดไซส์อยู่ตรงใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนลองดูที่ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของคนถักก็จะทั้งหมด 80 ห่วง ก็ขึ้นโซ่ 4 ค่ะ แล้วก็ถักเป็น F นะคะ ลงไปที่โซ่แรก แล้วก็ต่อไปจะเป็นโซ่ 3 ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ลงไปตรง2หลัก ถักเป็น F ขึ้นมา แล้วก็โซ่ 3 ถักเหมือนเดิมค่ะ นี่ได้3ห่วง นี่ได้4ห่วง ก็จะถักเป็นห่วงแบบนี้ค่ะ ไปตามจำนวนห่วง จำนวนไซส์ที่เราต้องการนะคะ ค่ะนี้ก็ถักได้จำนวนห่วงที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมเข้าด้วยกัน ให้เขาอยู่ทางเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ถัก X เข้ามาเลยค่ะ ในช่องนี้ แล้วก็เลื่อนห่วง1ครั้งนะคะ ขึ้นโซ่3ค่ะ ลงหลักที่2โซ่2ขั้นนะคะ แล้วก็หลักที่3หลักที่4จากนั้นก็โซ่5นะคะ แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไปนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นเป็น พอ1คอหลักที่1ขั้นด้วยโซ่1หลักที่2โซ่1 3โซ่1 4โซ่1แล้วก็หลักที่5ค่ะ แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไป จากนั้นนะคะก็โซ่5ค่ะ x ลงในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่5 x ลงในห่วงถัดไปค่ะ ก็จะได้2ห่วงนะคะต่อไปเราก็จะทำ เหมือนเดิมค่ะพอ1คอ หลักที่1โซ่1 2โซ่1หลักที่3โซ่1หลักที่4โซ่1แล้วก็หลักที่5นะคะ แล้วก็ x ในห่วงถัดไปค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้2ลาย ตรงนี้จะเป็นมุมที่1นะคะ แล้วก็จะไปตรงช่วงลำตัว ด้านหน้าก็จะถักทั้งหมด6ลาย อันนี้ได้1ลายนะคะขั้นด้วย2ห่วงแล้วก็ลายที่2ก็ถักวนมาจนถึงมุมที่2เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงมุมค่ะ ค่ะนี่ก็ได้ทั้งหมด1 2 1 2 3 4 5 6 6ลายนะคะ ช่วงลำตัว จากนั้นก็โซ่5ค่ะเข้ามุมที่2ค่ะ ไปห่วงถัดไปเลยนะคะลงไปพอ1คอ2หลักค่ะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็2หลักช่องเดิม โซ่5ค่ะ x ลงในห่วงถัดไป ตัวนี้ก็จะเป็นมุมที่2นะคะ ต่อไปช่วงแขน ตรงนี้จะถักทั้งหมด4ลายนะคะเริ่มลายที่1หลักที่1โซ่1 2โซ่1 3โซ่1 4โซ่1แล้วก็หลักที่5ค่ะ แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไป นี่ค่ะ ต่อไปก็จะไม่ยากแล้วนะคะช่วงแขนตรงนี้ก็จะถักทั้งหมด4ลาย4ลายเสร็จแล้วเราก็ทำมุมแบบนี้เหมือนเดิมนะคะต่อไปก็เป็นช่วงลำตัว6ลายแล้วก็ทำมุมที่3จากนั้นก็วนมาตรงช่วง แขนสุดท้าย ก็มาเชื่อมต่อตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ ค่ะก็ ตรงนี้ก็มาถึงตรง จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะก็ได้ทั้งหมด นี่คือมุมที่1แล้วก็ตามด้วย6ลายแล้วก็มุมที่2ตรงแขน4ลายมุมที่3ช่วงนี้ลำตัวอีกก็6ลาย มุมที่4นะคะแล้วก็มาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้ ค่ะก็ทำการเชื่อมต่อ หลังจากที่โซ่5เสร็จแล้วก็มาเชื่อมต่อตรงโซ่3นะคะ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยจากนั้นก็เลื่อนห่วงให้มันอยู่ตรงกลางค่ะ ถักตรงนี้เป็นลายปกตินะคะแล้วก็ลงหลักที่2ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็หลักที่3หลักที่4โซ่5ค่ะ เราจะ X ลงตรงช่องนี้ จากนั้นก็โซ่3นะคะ แล้วก็ตรงระหว่างช่องที่1กับหลักที่1กับหลักที่2นะคะ เราจะพันทั้งหมด4ครั้งนะคะนี่คือครั้งที่1แล้วก็มาครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4แล้วก็รวบมาจะเหลืออยู่2ห่วงนะคะแล้วก็รวบค่ะ จะขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ไปช่องที่2นะคะ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4รวบเหลือ2เส้นแล้วก็รวบค่ะแล้วก็ขั้นด้วยโซ่1ตรงนี้นะคะก็แล้วแต่ชอบเนาะใครจะ4รอบ5รอบก็ได้นะคะแต่สำหรับเส้น20คิดว่าประมาณ4รอบน่าจะโอเคแล้วนะคะแต่ถ้าใครที่ใช้เส้นเล็กเส้น18เงี้ย ก็ลองดูสัก5รอบนะคะถ้าหนาเกินไปไม่ชอบก็4รอบก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปช่องที่3เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4ค่ะ แล้วก็รวบมาเหลือ2เส้นแล้วก็รวบโซ่1แล้วก็ช่องสุดท้ายนะคะ2เดี๋ยวขอใหม่ อันนี้ได้2แล้วเนาะ แล้วก็3 4รวบมาค่ะจากนั้นก็โซ่3นี่ค่ะ จะได้เป็นองุ่น4ลูกแบบนี้นะคะ โซ่3เสร็จแล้วก็ X ลงที่ห่วงเนี่ยค่ะ จากนั้นก็ตรงนี้จะเป็นโซ่5นะคะ X ลงห่วงถัดไป แล้วก็โซ่3ค่ะ ตัวนี้เป็นลายแรก ไปลายที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะคะลงช่องแรกนะคะ ครั้งที่2 3แล้วก็4นี่คือลูกที่1ค่ะขั้นด้วยโซ่1ไปลูกที่2เลยค่ะ แล้วก็ลูกที่3ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ลูกที่4สุดท้ายค่ะ แล้วก็โซ่3ค่ะ แล้วก็ถัก X นี่ค่ะ จะได้2ลายแบบนี้นะคะ ก็ถักวนไปจนถึงอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกมุมที่2นะคะ ค่ะก็ถักมาจนถึงลายที่6นะคะโซ่3แล้วก็ X จากนั้นก็โซ่5โซ่5นะคะก็ถักเหมือนเดิมค่ะพอ1คอ2หลักค่ะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลงหลักที่3หลักที่4แล้วก็โซ่5ค่ะ X ลงตรงห่วง อันนี้คือมุมที่2นะคะ จากนั้นที่เหลือเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะเป็นลูกองุ่นนะคะ ลูกที่1นะคะ แล้วก็ไปลูกที่2ค่ะ ขั้นด้วยโซ่1จะพันทั้งหมด4ครั้งนะคะ ลูกที่3แล้วก็ลูกที่4สุดท้าย โซ่3แล้วก็ X ที่ห่วง นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ๋อโทษทีค่ะโทษทีนะคะตรงนี้เราจะ อ๋อตรงนี้ลืมเลยอันนี้จะเป็นโซ่3ก่อนนะคะ หลังจากที่ทำมุมแล้วก็โซ่5แล้วก็ X จากนั้นก็โซ่3ค่ะก็ยังว่าอยู่ทำไมมันเป็นแปลกๆค่ะหลังจากที่ ถูกต้องแล้วค่ะโซ่3แล้วก็ ไปหลัก ไปลูกที่1เลยนะคะ พัน4ครั้งค่ะ แล้วก็โซ่1ขั้นแล้วก็ไปลูกที่2ลูกที่3อ๋อตายแล้วคนถักพลาดอีกแล้วค่ะ ข้ามมา1ช่องไม่พอนะคะ อันนี้ต้องขอโทษทีด้วย อ๋อพลาดอีกแล้ว1 2 3 4โอเคค่ะเมื่อกี้ข้ามไป1 อันนี้คือลูกที่1ลูกที่2ลูกที่3ลูกที่4ค่ะ โซ่3 x ลงที่ห่วง จากนั้นก็โซ่5นะคะ แล้วก็ x ลงที่ห่วง แล้วก็โซ่3ตรงนี้นะคะก็ ถักให้ดูคร่าวๆตรงนี้นะคะเพราะว่าลายก็ไม่ยากที่เหลือก็สามารถถักวนไปจนจบแถวได้ ค่ะ อันนี้ก็ถักวนไปเลยนะคะดูตัวอย่างจากช่วงแรกๆนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันตรง จุดเริ่มต้นเลยค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จบแถวเชื่อมต่อตรงโซ่3แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามาถักเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ลงปกติ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ขึ้นหลักที่3หลักที่4นะคะ จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ x ลงช่องตรงนี้ จากนั้นก็โซ่5ค่ะ โซ่5นะคะแล้วก็ทำองุ่นลูกที่1เลยค่ะ ทั้งหมด4ครั้งนะคะ2 3แล้วก็4ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็มาลูกที่2ค่ะ3 4โซ่1แล้วก็ลูกที่3สุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็มา x ตรงห่วงนี้นะคะตรงกลาง ต่อไปค่ะก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ทำ องุ่นนะคะองุ่นลูกที่1แล้วก็ไปลูกที่2ขั้นด้วยโซ่1นะคะแล้วก็ลูกที่3ค่ะสุดท้าย ตามด้วยโซ่5ค่ะ x ลงตรงกลางห่วง นะคะ จะได้ลักษณะงานแบบนี้นะคะแถวนี้จะได้ทั้งหมด3ลูกนะคะโซ่5แล้วก็ x โซ่5แล้วก็3ลูกถักแบบนี้ค่ะวนมาจนจบแถวได้เลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวมาจบแถวนี้กันนะคะ เชื่อมต่อตรงนี้เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามาเลยค่ะ อันนี้เราก็ถักขึ้นปกติ ลงหลักที่2นะคะ โซ่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4อันนี้จะเป็นตรงมุม จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ x ตรงช่องนี้ โซ่5แล้วก็ x ลงช่องนี้ค่ะ ตรงนี้แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ทำองุ่นนะคะลูกที่1พันไป4ครั้ง ตามด้วยโซ่1แล้วก็องุ่นลูกที่2นี่ค่ะเริ่มต้นงานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ x ตรงกลาง โซ่5แล้วก็ x ลงตรงกลางนี้ โซ่5ค่ะ จะเห็นว่าโซ่5ทั้งหมด3ครั้งเนาะครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3ตรงนี้ จากนั้นก็มาทำลูกองุ่นเลยค่ะ ลูกที่1ค่ะ โซ่1แล้วก็มาลูกที่2โซ่5 x เนี่ยค่ะ จะได้ลูกองุ่นประมาณนี้นะคะ ค่ะที่เหลือก็ถักวนมาจนจบแถวได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็โซ่5เชื่อมต่อตรงนี้ตรงโซ่3เสร็จแล้วก็ให้ทำการเลื่อนห่วง ถักปกตินะคะตรงนี้ขึ้นโซ่3หลักที่1หลักที่2ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลง3กับ4ค่ะ จากนั้นตรงนี้ก็โซ่5เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ x ลงในช่องนี้ แล้วตรงนี้นะคะเราจะลงไปหลักที่1ขึ้นจะเริ่มขึ้นฐานองุ่นลูกใหม่ หลักที่2โซ่อย่าลืมโซ่1เลยนะคะโซ่1ขั้น แล้วก็หลักที่2โซ่1 3โซ่1 4โซ่1แล้วก็หลักที่5แล้วก็ x ค่ะตรงนี้ จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ลงตรงนี้ เหลือลูกสุดท้ายนะคะ พวงองุ่นตัวนี้ก็ลูกสุดท้ายแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ x ลงในห่วง เราจะขึ้นฐานที่2นะคะ อันนี้ก็ขั้นโซ่1ไปด้วยนะคะทั้งหมด5หลัก แล้วก็ x แล้วก็โซ่5ค่ะ ขึ้นองุ่น โซ่5แล้วก็มา x นี่ค่ะ ส่วนแถวนี้ก็จะเริ่มขึ้นเป็นฐานนะคะฐานองุ่น จะเริ่มพวงลูกใหม่โซ่5อันนี้ก็ถักให้ดูแค่นี้นะคะที่เหลือก็ถักจบแถวได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ อันนี้เราก็เชื่อมต่อเหมือนเดิม เชื่อมต่อตรงนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ เลื่อนห่วงมาขึ้นปกติค่ะ แล้วก็ลงหลักที่2โซ่2ลงหลักที่3แล้วก็หลักที่4จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะ ตามด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็จะมาทำลูกองุ่นแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นองุ่นลูกแรก พัน4ครั้งนะคะ3แล้วก็4โซ่1องุ่นลูกที่2ค่ะ องุ่นลูกที่3องุ่นลูกที่4นี่ค่ะ จากนั้นก็โซ่3ค่ะ แล้วเราก็มาถัก X ตามด้วยโซ่5แล้วก็มา X ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็โซ่3เพื่อที่จะมาต่อองุ่นในฐานถัดไปนะคะ ลายที่2อันนี้เริ่มลูกแรกค่ะ แล้วก็ลูกที่2ลูกที่3ลูกที่4โซ่3แล้วก็ X ค่ะตรงหัวจากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็มา X ตรงหัวฝั่งด้านนี้ แล้วก็โซ่3ก็จะไปองุ่นถัดไปค่ะ ก็จะถักแบบนี้ค่ะ ถักวนไปเรื่อยๆจนจบแถวแล้วก็ลูกที่2ลูกที่3ลูกที่4โซ่3แล้วก็ X นะคะ แถวนี้ก็ไม่ยากนะคะ ก็จะเริ่มองุ่นขึ้นฐานใหม่แล้วก็เริ่มองุ่นค่ะถักวนมาจนจบแถวตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ ก็เชื่อมต่อเหมือนเดิมปกติ จากนั้นก็เลื่อนห่วงถักเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นโซ่3ลงหลักที่2โซ่2ขั้นแล้วก็ลง3กับ4โซ่5ค่ะ แล้วก็ x จากนั้นก็โซ่5แล้วก็มาถักลูกองุ่นนะคะลูกแรก 1,400 ครั้ง ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็มาลูกที่2ต่อ โซ่1แล้วก็มาลูกที่3แล้วก็โซ่5ค่ะ องุ่นลายแรกนะคะ จากนั้นก็มา x ลงตรงกลางนี้เลยค่ะ ตรงกลางห่วง แล้วก็โซ่5แล้วก็มาองุ่น พวงที่2เลยค่ะ ขั้นด้วยโซ่1นะคะ นี่ลูกที่2ขั้นด้วยโซ่1มาลูกที่3จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็มา x เนี่ยค่ะ ก็สามารถถักวนไปจนจบแถวนะคะ เดี๋ยวถักให้ดูแค่2ลายนี้ค่ะ
ค่ะเรามาจบแถวนี้กัน ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำการเชื่อมต่อเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้เลื่อนห่วงมาแล้วก็ ขึ้นปกติโซ่3ลงหลักที่2ค่ะ ขั้นด้วยโซ่2ก็หลักที่3แล้วก็หลักที่4นะคะ จากนั้นก็โซ่5ค่ะ เอกลงตรงช่องนี้เลย โซ่5นะคะ แล้วก็เอกลงตรงช่องถัดไป แล้วก็โซ่5ค่ะ เราจะมาทำลูกองุ่นนะคะ ลูกแรก 1,400 ครั้งนะคะ ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็มาต่อที่ลูกที่2 แถวนี้ก็จะได้2ลูกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ x ไปตามห่วง โซ่5แล้วก็ x ลงที่ห่วง จากนั้นก็โซ่5นะคะ ก็มาทำลูกองุ่น ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ลูกที่2โซ่5ค่ะ แล้วก็ x นี่ค่ะ แถวนี้นะคะก็จะเป็นโซ่5 3ครั้งเนาะ1 2 3แล้วก็มาตามด้วยลูกองุ่น2ลูกแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้วนไปจนจบแถวได้เลยค่ะ